ในลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ text หรือข้อความ นะครับเป็นตัวหนังสือ Effect เปี้ยงปังเปี้ยงปังอะไรแบบนี้นะครับเป็นข้อความที่สามารถใส่ลงไปได้นะครับเรามาลองมาดูกันนะครับไปที่ข้อความตรงด้านนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีข้อความเริ่มต้นนะเราสามารถใช้ในคำสั่งนี้ก็ได้นะแต่ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันไปใช้ตัวข้อความที่ทางเจ้าตัว Capcut เนี่ยเขามีมาให้เลยดีกว่านะครับไปที่นี่ครับไปที่ Effect เลยนะครับนี่นะครับ นี่มันจะเป็นในแนวของตัวหนังสืออ่าเป็นฟอนต์ต่างๆเนาะเป็นรูปแบบของตัวหนังสือที่เราสามารถเลือกใช้ได้อ่าผมจะลองเลือกมาสักอันแล้วกันเอาแบบนี้แล้วกันเนาะเห็นชัดดีปุ๊บ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าเออเวลาตัวหนังสือเนี่ยเวลาเราไปช้างเลือกใช้แล้วเนี่ยมันจะเข้ากับโทนสีของวิดีโอหรือเปล่าถ้าไม่เข้าก็ก็เลือกแบบแบบอื่นเนาะนี่อ่าแบบนี้ไหมนะครับหรือจะเลือกแบบอื่นเราก็สามารถคลิกเลือกได้นะครับอ่าผมเลือกแบบนี้ด้วยกันเห็นชัดเจนนะครับเมื่อต้องการใช้นะครับเมื่อต้องการใช้ในแบบที่เราต้องการแล้วนะได้เลือกได้แล้วนะครับก็นี่ครับทำการ คลิกคาไว้นะครับหรือจะทำการกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้นะมันก็จะไปเพิ่มตรง playhead ของเราให้อัตโนมัติเลยแต่ผมชอบที่จะทำการ drag and drop ก็คือการคลิกคาไว้แบบนี้มากกว่านะครับแล้วนำมาวางไว้ใน timeline นะครับนี่นะครับนี่จะสังเกตว่าตอนนี้ layer timeline ของผมเนี่ยมีอยู่ประมาณสามอันแล้วนะครับมีแบบเป็น background ข้างหลังที่เป็นพื้นของตัว chroma key ของวิดีโอของผู้หญิงคนนี้นะครับของเจนนะครับที่ใช้เจ้าตัว chroma key กัดออกมาและเห็นทะลุไปถึงข้างหลังแล้วกับอีกอันนึงนะครับก็คือในส่วนของข้อความนะครับที่เราใส่ตัวหนังสือลงไปนะครับนี่นะจะสังเกตว่านี่จะสังเกตว่ามันจะมีไทม์ไลน์นะครับโผล่ขึ้นมาอีก layer นึงก็คือในส่วนของข้อความนั่นเองเราก็สามารถที่จะเลือกขยับช่วงไว้ให้มันอยู่ในช่วงที่เราต้องการได้นะครับและสามารถที่จะยืดนะครับยืดช่วงเวลาให้มันพอดีกับช่วงของคลิปวิดีโอของเราได้เลยนะครับยืดให้เต็มที่เลยนะครับหลังจากนั้นการแก้ไขหรือการเข้าไป พิมพ์ข้อความเนี่ยก็ง่ายๆครับสังเกตทางด้านขวานะครับก็นี่ฮะดับเบิลคลิกแล้วนะครับปุ๊บนี่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีเขียนว่าข้อความเริ่มต้นเราก็สามารถที่จะทำการพิมพ์ข้อความอย่างที่เราต้องการได้เลยนะครับในนี้ก็จะมีฟอนต์ต่างๆผมบอกเลยว่าฟอนต์ของเจ้าตัว CapCut เนี่ยมีให้เราเลือกเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะฟอนต์ไทยเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสามารถใช้ได้ฟรีไม่เสียตังค์นะครับลงไปนิดนึงก็จะเป็นขนาดของฟอนต์เนาะเราก็สามารถที่จะทำการเพิ่มได้นะครับทำเปลี่ยนสีนำมาแก้ไข edit ต่างๆนะครับหรือจะเป็นในรูปแบบของ สีที่ทางเจ้า CapCut มีให้เราเลือกใช้อีกเยอะเลยนะครับมันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับขนาดต่างๆได้นะครับ จัดแกน x แกน y การจัดหน้าพิมพ์จัดกลางซ้ายขวาต่างๆได้นะครับ โอ้โห เยอะมาก ใส่ stroke กลับมาแก้ stroke สีอีก เออเหอเยอะจริงๆ อันนี้ฝากลองไปเล่นกันดูนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสี อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหนังสือเนาะ ต่อมาการใส่ Effect นะการใส่ Effect ให้กับตัวหนังสือของเรานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็เราก็แค่นี่ครับ เลือกที่ภาพเคลื่อนไหวนะนะครับ เลือกที่ภาพเคลื่อนไหว หลังจากนั้นนะครับนี่ในนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะให้มันขยับแบบไหน อันนี้นะครับแบบนี้ไหมนะครับ หรือจะเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบสีๆแบบนี้ อย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ อย่าลืมนะครับมาดูที่ Effect ที่ตรงภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันตรงนี้สำหรับตัวหนังสือนะครับ และที่สำคัญโอ้มันมีเยอะมากนี้ขออ่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันบางอันก็เป็นแบบนี้นะนี่เราสามารถเลือกได้ขาเข้าขาออกอย่าลืมนะครับ แล้วแบบ combo ก็มีนะครับ เล่นวนไปเลยแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ และที่สำคัญอ่าอีกแบบหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือในส่วนของนี่ครับแม่แบบข้อความนะครับ นี่แม่แบบข้อความเนี่ยก็จะเป็นข้อความต่างๆที่เป็นแบบสำเร็จรูปแล้ว ให้เราแค่มาเปลี่ยนตัวหนังสือนั่นเองเราดูสักแบบแล้วกันเอาแบบนี้แล้วกันนะ นี่
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเจน
นี่นะครับเราก็สามารถมาพิมพ์หรือเปลี่ยนข้อความได้นะครับนี่เหมือนคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็น pattern ให้เราเลือกใช้ได้เลยนะ มีแบบ scroll ด้วยนะ มีให้เราเลือกใช้เยอะมากมายจนแบบไม่รู้จะเลือกใช้อันไหนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ฝากลองไปเล่นกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการใส่ Effect ให้กับตัวหนังสือตัวเทคต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ตัว CapCut เนี่ยเขาเตรียมมาให้ให้เราด้วยใช้ฟรีกันด้วย โอเค ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามด้วยครับ